สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกๆท่านเข้านอนคืนนี้คิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ค่ำนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์เล็กนะครับองค์นี้ จะเป็นเนื้อว่านเถาวัลย์หลงและจะพิเศษสุดก็จะลงสีผึ้งของหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองปีหนึ่งห้านะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะฟูนะครับ จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อเนื้อหานี่ก็จะเนจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นพิมพ์ทรงนี้คมสันชัดเจนนะครับสภาพเดิมไม่ได้ใช้เลยนะครับส่วนด้านข้างขององค์พระนี่ก็จะ ย่นนะครับจะสังเกตเห็นมวลสารว่านต่างๆนี้ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างนะครับ ส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับเลขยันอักขระจะเป็นยันห้านะครับขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมส่วนตัวหนังสือก็เช่นเดียวกันนะครับจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเนื้อหานี่ก็จะฟูจะเนจะหนึกจะนุ่มจะสังเกตเห็นมวลสารนะครับลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะย่นนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะฟูนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับจะสังเกตเห็นนะครับมวลสารลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวพระพิมพ์ทรงนี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับจะสังเกตเห็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะครับแห้งกังเกาะตัวอยู่ในหลืบอยู่ในร่องแขนนะครับ มวลสารนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ เลขยันอักขระนี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับเพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ไปศึกษา จากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับ ซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้นะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับมวลสารนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นนะฮะ เนื้อหานี่ก็จะเนจะหนึกจะนุ่มสังเกตเห็นกุมารไหมครับ เห็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบนี่เกาะตัวแห้งกังเลยนะครับ เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทุกๆท่านที่ส่งรูปภาพมาในช่องทางแมสเซจนะครับ ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ ของเราไม่ดูพระให้นะครับ อยากให้ทุกๆท่านได้ไปศึกษาด้วยตัวเองนะครับ หรือว่าท่านใดไปเช่าหามาจาก เพจไหนก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นราคาจับต้องได้นะครับ ราคาเบาจับต้องได้แล้วส่วนมากนี่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นพระสนามนะครับ ท่านก็ต้องไปศึกษาก่อนนะครับ ก็ต้องระวังกันเอาเองนะครับ หรือว่าท่านชอบทางไหนก็ไปทางนั้นนะครับ สังเกตเห็นนะครับ เลขยันต์อักขระด้านหลังนี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ เนื้อหานี่ก็จะฟู จะเนอะจะหนึกจะนุ่ม สังเกตเห็นมวลสารนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ มวลสารนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ ตัวหนังสือก็เช่นเดียวกันนะครับ ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะลงกล้องลำบากนะครับ ต้องกราบขออภัยด้วยครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ จาก Facebook ด้วยนะครับ ตลอดจนผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์จะติชอบติติงนะครับ ส่วนไหนผมอธิบายไปไม่ดีหรือผิดพลาดไป หรือจะเป็นการลงกล้องเบอร์ไปอะไรนะครับ ผมจะกลับเอามาพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่าเก่านะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับ เราเปิดขายในราคากลางนะครับ ท่านต้องไปศึกษาให้แน่ชัดให้แน่ใจก่อนนะครับ ก่อนที่โทรมาหาผมนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์เล็ก เนื้อว่านเถาวัลย์หลงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปีหนึ่งห้า สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านครับ